สวัสดีครับผมครับก้าวในช่อง Iam9 นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นคอนเทนต์ที่จะดูมีสาระนิดหน่อยนะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่มีน้องๆหลายคนครับถามผมว่า ควรจะไปต่อหรือว่าไป drop ดีนะครับ เพราะว่าการ drop ของที่มชเนี่ยเราจะ drop ได้ในตอนที่คะแนน midterm ออกใช่ไหมก็คือจะ drop ติดแบบติด W ไว้ ซึ่ง น้องๆเนี่ยก็งงว่าเอ้ยเราจะรู้แค่คะแนน midterm อย่างเดียวเนี่ยเราจะ รู้ได้ไงว่าเราควรจะไป drop หรือไม่ไป drop ดีนะ เพราะว่าคะแนน midterm จริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ สูงจนขนาดทำให้คนติด F ได้เข้าใจไหมประมาณเนี้ย ก็มีน้องๆหลายคนถามครับ ผมก็เลยจะมาทำเป็นคอนเทนต์ว่าผมเนี่ยใช้วิธีไหนในการที่ผมเนี่ยจะดูว่าผมเนี่ยจะต้อง ไปต่อหรือไป drop จริงประมาณนี้ แต่ว่าผมยังไม่เคย drop นะ เพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องเกรดขนาดนั้น วิธีนี้เนี่ยผมจะใช้แค่ในการคำนวณว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เกรดประมาณเท่าไหร่ หรือว่าต้องทำอีกกี่คะแนนกว่าจะได้เกรดที่เราคาดไว้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการคำนวณด้วยนะ แล้วก็จะมาในเชิงทฤษฎีนิดหน่อย ก็เดี๋ยวตั้งใจฟังแล้วก็ไปพร้อมๆกันก็ได้ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ เราจะมาทำการแบ่งคะแนนเป็น 2 เกณฑ์คะแนนใหญ่ๆนะก็คือเป็นเกณฑ์คะแนนที่คะแนนมากกว่าคะแนนสอบนะครับ เช่นคะแนนงาน 70 คะแนนสอบ 30 หรือว่าคะแนนงาน 60 คะแนนสอบ 40 อะไรประมาณเนี้ย ก็มันเป็นวิธีที่เราอาจจะไม่ต้องคำนวณอะไรมากนะ เพราะว่า เราตั้งใจทำงานแบบให้ดีๆไป แล้วก็ทำคะแนนสอบสัก 10 คะแนน 15 คะแนนอะไรเงี้ยเราก็น่าจะผ่าน F แล้วก็ได้เกรดที่ดีประมาณนึงแล้ว แล้วก็วิชาอย่างเงี้ยมันเป็นวิชาที่ ถ้าสำหรับของ Market นะไอ้พวกวิชาที่คะแนนงานเยอะๆเนี่ยวิชาตอนสอบเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นข้อสอบที่ยากมาก มันจะเป็นข้อสอบที่อยู่กับงานที่เราทำเลยเราก็จะแบบถ้าเราทำงานแบบเป็นงานกลุ่มหรือว่างานเดี่ยวเนี่ยถ้าเราแบบช่วยเพื่อนทำบ้างหรือว่าแบบ ทำเองบ้างแบบตั้งใจทำแบบเราแบบหาข้อมูลตอนที่เราทำอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาคำนวณเอ้ยมาแบบใช้ในการสอบได้เลยนะมันเป็นข้อสอบที่ไม่ได้ยากมากขนาดนั้น ส่วนแบบต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบที่เราต้องคำนวณนิดหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นแบบที่2ก็คือแบบคะแนนสอบมากกว่าคะแนนงานนั่นเอง เช่นคะแนนสอบ 60 คะแนนงาน 40 แล้วคะแนนสอบ 70 คะแนนงาน 30 อะไรอย่างเงี้ย ก็เช่นว่าแบบเราทำงานได้เต็ม สมมติเราทำแบบคะแนนสอบ 70 30 เราทำงานได้เต็ม 30 แต่ว่าคะแนนสอบเราไม่ได้ 20 อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสติด F สูงกว่างงปะมันมีโอกาสที่จะติด F สูงกว่า เพราะว่าสมมติงาน 60 ใช่ไหมเราทำงานได้สัก 48 อย่างเงี้ย อีก 2 คะแนนเราผ่านอ่ะ กับคะแนนงาน 30 เราทำงานได้แค่ 30 เราต้องการอีกตั้ง 20 คะแนนหนึ่งถึงจะผ่าน เข้าใจปะมันก็เลยเป็นวิธีที่เราต้องอาจจะมาคำนวณนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูนะ โอเค ส่วนการคำนวณของผมเนี่ยมันจะใช้ได้สำหรับการคะแนนที่มันอิงกลุ่มนะ เพราะไอ้พวกคะแนนอิงเกณฑ์เนี่ยเราก็คิดปกติเลยนะแบบสมมติเราได้คะแนนสอบเท่านี้เราประมาณงานได้เท่านี้เราจะได้อีกกี่คะแนนถึงจะได้ 50 ผ่าน F อะไรเงี้ยมันคะแนนอิงกลุ่มมันคะแนนอิงเกณฑ์มันจะ มีคะแนนที่ชัดเจนกว่าประมาณนี้โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการคำนวณแบบง่ายๆของผมแล้วกันไอการคำนวณของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นการคำนวณของกราฟnormal distribution นะหรือว่าไอกราฟระฆังคว่ำหรือว่ากราฟเบ้ซ้ายเบ้ขวาที่เราเคยเรียนกันตอนประถม ไม่ใช่ตอนม.ปลายประมาณนี้ โอเค มันจะมี 3 คะแนนหลักๆที่เราควรจะรู้นะก็คือ อ่ะสมมตินะสมมติผมให้การสอบครั้งเนี้ยเต็ม 30 ก็คือเป็น 60 40 ใช่ไหมคะแนนสอบ 60 คะแนนงาน 40 แสดงว่ามันก็คือจะเป็น30 30 ในตอน midterm กับตอน final นะสมมติคะแนนเต็ม 30 ใช่ไหมเราเขียนไปก่อนว่าคะแนนเต็ม 30 สิ่งที่เราต้องรู้นะคือมี 4 อย่างก็คือคะแนนของเราคะแนน mean คะแนน min คะแนน max โอเคนะก็คือคะแนนที่เราได้หรือคะแนนของเราเนี่ยคะแนนที่เราออกมาเนี่ยกับคะแนนเฉลี่ยของคน ในวิชาที่โรงเรียนตอนนั้นแล้วก็คะแนนน้อยสุดกับคะแนนมากสุดนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาสมมุติเป็นตัวเลขให้เลยแล้วกันสมมติคะแนนเต็ม30นะเราคะแนนของเราได้ สัก13แล้วกันโอเคอยู่ประมาณ กลางๆไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะ โอเคแล้วสมมติเราให้คะแนน mean ของเราเนี่ยสมมติว่าคะแนนสอบของเราเนี่ยได้น้อยกว่าคะแนน mean นะแสดงว่าคะแนน mean ของเราก็ต้องมากกว่าใช่ไหมสมมติให้ mean สัก18แล้วกันโอเคอันนี้จะเป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะใช่ไหมพอคะแนนสอบออกมาเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยคะแนนต่ำกว่า mean เยอะนะ แต่ว่าเราไปดูแล้วกันว่าเราควรจะ drop ไหมไปดูวิธีการคำนวณกันโอเคเดี๋ยวเราจะให้คะแนน max คะแนน min กับคะแนน max เนี่ย สัก ให้น้อยสุดสัก10แล้วก็มากสุดสัก25ประมาณนี้มันก็ต้องแบบมีปีศาจอะไรกันบ้างนะสัก25อะไรแบบนี้ก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงเลยใช่ไหม วิธีการคำนวณของผมนะก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะรู้2 3เอ้ยรู้4ค่าของเรามาแล้วใช่ไหมก็คือมีสกอร์ของเรามีคะแนน mean คะแนน min กับคะแนน max เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราลองสร้างตารางเป็นกราฟnormal distribution ของผมขึ้นมานะก็คืออย่างแรกก็คือเราต้องร่าง mean กับร่าง max ไม่ใช่ร่าง min กับร่าง max ก่อนก็คือ min 10 max 25ใช่ไหมก็คือเอาต่ำสุด ก็คือมันจะเริ่มที่0ใช่ไหมก็คือได้0คะแนนกับมากสุดก็คือ30คะแนน เห็นปะตัวเล็กไปไหม โอเค0กับ30เสร็จปุ๊บให้เราร่าง min กับร่าง max ก็คือสมมติ min สัก10ก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเอ๊ะ30มันอยู่ประมาณไหนวะ ปุ๊บ min สัก10ก็1ส่วน3ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วกันโอเค ส่วน max เนี่ย25ก็จะให้อยู่ประมาณนี้เนาะเราไม่ต้องทำให้มันชัดเจนมากก็ได้นะทำให้แค่แบบคร่าวๆเนี่ยมันเป็นวิธีที่แบบ เราแค่เอามาดูเฉยๆว่าคะแนนเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณไหนเนาะ เสร็จปุ๊บพอเราร่าง min กับร่าง max เสร็จแล้วเราก็จะรู้ว่าคะแนนเนี่ยมันจะเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปสิ้นสุดแค่ตรงนี้เนาะ โอเคเสร็จปุ๊บเราก็จะเอา mean มาร่าง เราจะเห็นว่า25กับ10ใช่ไหมแสดงว่าตรงกลางระหว่างของมันเท่าไหร่25กับ10ก็คือ15ตรงกลางอันนี้คือ 7.5 เนาะก็คือจะเป็น 17.5 ใช่ไหม 17.5 เนี่ยคือคะแนนไอ้10ถึง25แบบตรงกลางเป๊ะๆงงปะ งงไหม ไม่งงเนาะก็คือระหว่างเนี้ยมันต่างกัน 15 เราเนี่ยหาร 2 เพื่อจะหาตรงกลางใช่ไหมก็คือ 7.5 แสดงว่า 7.5 บวกกับ 10 ก็คือ 17.5 มันจะเป็นการไอคะแนนที่จะอยู่ตรงกลางเป๊ะๆใช่ไหม ก็จะอยู่ประมาณสักให้อยู่สักสีอะไรดีเปลี่ยนสีแป๊บ ให้อยู่ประมาณสักตรงนี้ 17.5 แต่ mean ของเราเนี่ยเยอะกว่ากลาง เยอะกว่าค่ากลางงงปะ mean ของเราคือ 18 แสดงว่าเยอะกว่าค่ากลาง แสดงว่าให้ mean ของเราเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณนี้ งงปะ เสร็จปุ๊บ เราจะรู้ว่าค่ากลางเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมค่า mean สูงกว่ากลางปุ๊บ แล้วก็ 10 25 แสดงว่าถ้าค่า mean สูงกว่าค่ากลางอ่ะ มันจะมีโอกาสที่จะตัด F มากกว่า 50 งงปะ เพราะว่าหรือว่าเราคำนวณง่ายๆเลยก็ได้นะอันนี้เราแบบเพิ่งได้ออกเหมือนกันว่าดูง่ายๆเลยก็คือ 0 30 0ถึง30 ค่ากลางคือ 15 ถ้า mean มากกว่าครึ่งอ่ะก็แสดงว่ามีโอกาสตัด F ที่จะสูงมากกว่าครึ่ง get ปะสูงมากกว่า 50 อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่า คนในคณะทำคะแนนได้มากกว่าครึ่งประมาณนี้ get ไหมส่วนมากทำคะแนนได้เป็นกราฟเอียงเบ้ซ้าย เดี๋ยววาดให้ดูจะได้ไม่งง โอเค เสร็จปุ๊บพอเราเอา 3 ค่าเนี่ยมาร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าไอ้จุด mean เนี่ยคือจุดที่คนเนี่ยได้คะแนนเยอะที่สุดถูกปะแสดงว่าตรงนี้จะมีความสูงที่สุดงงไหมไม่งงเนาะจะมีความสูงของกราฟมากที่สุด แล้วให้เราเนี่ยวาดเป็นกราฟ เอียงลงมาเลยก็คือเป็นกราฟ normal line ของ normal distribution ของเราเลยก็คือล่างลงมาปุ๊บคร่าวๆนะไม่ต้องให้มันชัดเจนอะไรขนาดนั้น เก็ตไหมมันก็จะได้กราฟประมาณนี้เว้ย จริงๆตรงนี้มันต้องเริ่มจากศูนย์นะแต่ว่าผมขี้เกียจมันต้องเริ่มจากศูนย์อะไรประมาณนี้นะโอเคพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเห็นใช่ไหมจริงๆมันไม่ถึงมันไม่เริ่มศูนย์ว่ะ หรือมันเริ่มศูนย์วะ จริงๆกราฟอันนี้มันเริ่มที่ศูนย์ไม่ได้ไหม ช่างมันละกันเราทำแค่คร่าวๆเนาะโอเคพอเรารู้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมว่าคะแนนของเราเนี่ย มันจะกราฟคะแนนรวมๆของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณไหนก็ให้เรานำคะแนนของเราเนี่ยมาใส่ได้เลยก็คือสกอร์ของเราก็คือ30เอ้ย13ก็จะน้อยกว่า mean นะก็จะอยู่ประมาณนี้ ถูกไหม เราก็จะเห็นแล้วว่าคะแนนของเราเนี่ยมีค่าน้อยกว่า mean เยอะอยู่ ซึ่งโอกาสตัด F เนี่ยมันจะมีมากกว่า 50 แสดงว่าเราต้องทำคะแนนเท่าไหร่เราถึงจะพ้น F หรือว่าเราต้องทำคะแนนเท่าไหร่เราถึงจะได้มีโอกาสได้เกรดที่เราต้องการถูกปะเดี๋ยวเราจะไปคำนวณให้ดูกัน เดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ตรงนี้เลยนะโอเคคะแนนงานของเรานะจะได้คะแนนงาน13ถูกปะคะแนนสอบของเราไม่ใช่สอบดิ midterm Midterm ของเราได้ 13 คะแนนงานทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 40 ใช่ไหมที่เราคุยกัน 40 ผมจะให้การคำนวณคะแนนงานเป็น 2 แบบนะ หรือว่าใครจะคำนวณแบบอื่นก็ได้ อันนี้มันขึ้นแล้วแต่บุคคลเลยนะ คะแนนงานของผมเนี่ยผมจะตีเป็น 2 แบบก็คือสมมติเรามี การส่งงานครบเข้าเรียนครบ หรือว่าเข้าเรียนถึงเกณฑ์ที่กำหนดส่งงานครบ แล้วก็ มี งานดีทำงานได้ดี ที่ว่าเราคิดว่างานได้ดีคะแนนเราก็อาจจะเยอะหน่อยประมาณนี้ เราก็จะให้ตีเป็น 70% ถูกปะถ้าเรางานดีหน่อยให้เราคิดคะแนนงานที่ 70% ของคะแนนของเราที่ 70% ของคะแนนงาน หรือว่าถ้าคะแนนเราแบบเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้างงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็ให้คิดประมาณสัก 65% แล้วกัน หรือว่าถ้าใครอยาก safe safe จริงๆแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นก็จะให้คิดที่ 60% ไปเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ เราเลยว่าเราพอใจที่เท่าไหร่ประมาณนี้ โอเค แต่ต้องอย่าโกหกตัวเองนะ เพราะคะแนนงานเนี่ยก็เยอะอยู่นะ6 40 คะแนนงานก็เยอะอยู่ก็พยายามอย่าโกหกตัวเอง ให้คิดเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเราคิดว่าเราต้องได้ไม่ใช่ควรจะได้ถูกปะต้องได้โอเค เสร็จปุ๊บสมมุติว่าคะแนนงานเนี่ยแบบเราเห็นว่าคะแนนสอบเราแบบไม่ได้ดีมากแต่ว่าเราเนี่ยก็ส่งงานนะส่งงานครบ ก็ให้เราคิดที่ 70% ของ 40 ก็คือ 7 4 20 7 4 28 ใช่ไหมก็คือเราจะได้ คำนวณคะแนนงานที่ 28 คะแนน ไม่งงใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราต้องการคะแนน final เท่าไหร่ล่ะ คือ คะแนน ที่เราจะ drop W ได้อะมันจะเป็นคะแนนที่ออกมาแค่ตอนที่ คะแนน midterm ออกอย่างเดียว งงปะเออ แสดงว่าอันนี้คือการคาดเดาของเราล้วนๆ มีโอกาสได้มากกว่าหรือมีโอกาสได้น้อยกว่าก็ได้แต่ ไอ้70%หรือ65หรือ60%เนี่ย ให้คิดตามที่ต้องได้ ของเราเองนะ อันนี้เราต้อง ลองประเมินตัวเองดูว่าเราจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ เสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ว่าคะแนนของเรา midterm กับคะแนนงานของเราเนี่ย จะรวมกันได้ 13บวก28 ก็คือ 41 ใช่ไหม แสดงว่าถ้าคะแนนอิงกลุ่ม เอ้ย ถ้าคะแนนอิงเกณฑ์เราต้องการอีก 9 คะแนน เราถึงจะได้ 50 พ้น F ถูกปะ แต่ว่าเราเห็นว่าเชี่ยแม่งกราฟมัน เบ้ขวาว่ะ เอ้ย กราฟมันเบ้ซ้าย แสดงว่ามีโอกาสตัด F ที่มากกว่า 50 ให้เราคิดเท่าไหร่เราถึงจะ safe ผมนะ วิธีของผมนะ อันนี้ไม่รู้เป็นวิธีที่ถูกหรือเปล่า แต่เป็นวิธีที่ผมใช้นะ ผมจะใช้การบวกจากคะแนนกลางไปเลยเว้ย สมมุติ เป็นคะแนนกลางแบบคะแนนกลาง overall ก็คือต่ำสุดมากสุดเลยก็คือ 0 กับ 30 ตรงกลางคือ 15 งงไหม อันนี้คือคะแนนกลางจริงๆของเกณฑ์คะแนน แต่ว่า mean ของเรา mean เนี่ยมันก็คือ 18 แสดงว่ามันบวก 3 อันนี้คือวิธีที่ผมใช้นะ มันจะ safe ที่สุด แต่ว่าไม่ใช่วิธีที่ถูกที่สุด งงปะโอเค แสดงว่าให้เราตีไปเลยว่า F เนี่ยแม่งตัดที่ 53 งงปะบวก 3 มาแสดงว่า F ตัดที่ 53 แสดงว่าคะแนน final จริง ๆ ที่เราควรจะได้เนี่ย เราต้องได้อีก 14 คะแนน เราถึงจะพ้น F แน่นอนประมาณนี้งงปะก็เราก็ต้องทำคะแนน final ให้ได้ 14 เต็ม 30 อันเนี้ยเราจะพ้น F แน่นอน ก็คือสมมติถ้าเราได้คะแนนน้อยกว่า mean เยอะมากๆเนี่ย ถ้าสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเกรดนะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นวิธีที่คนที่ไม่ซีเรียสเรื่องเกรดนะ แบบใครอยากได้แบบเกรดเฉลี่ยรวมเยอะๆ แล้วก็ต้องได้ A B B บวกอะไรเงี้ย มันใช้วิธีนี้ไม่ได้นะ โอเค ผมจะไปเสริมความเข้าใจเล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะเป็นวิธีที่ อันนี้จริงๆก็อาจจะไม่ต้องคำนวณมากก็ได้นะ สมมติเราได้คะแนนมากกว่า mean เยอะใช่ปะสมมุติว่าเราอะให้คะแนน midterm ของเราเนี่ยเต็ม 30 เหมือนเดิม คะแนนเราได้เอา mean เท่าเดิมมันคือ mean 18 สมมุติเราได้สัก 20แล้วกัน อ่ะ max 25 เท่าเดิม แล้วก็จะวาดกราฟเหมือนเดิมเลยทุกคน โอเค มันก็จะได้เป็นกราฟประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะวาดนานนิดหน่อย <laughs> ตัดแบบ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมปุ๊บเสร็จ 18 เราก็จะรู้ว่าคะแนนกลางของเราเนี่ยคือ 15 เท่าเดิมเนาะ แสดงว่า f ของเราก็คือเท่าเดิมใช่ไหมเราไม่ได้มีการเปลี่ยนค่าอะไรก็คือ f ตัด f ที่ 53 นะ สมมุติคะแนนสอบเราได้เท่าไหร่เราได้ 20 ใช่ไหมคะแนน midterm ได้ 20 mid ได้ 20 สมมุติว่างานเนี่ยเราแบบไม่ค่อยทำว่ะแบบเป็นคนที่แบบไม่ได้ค่อยทำงานเท่าไหร่นะเราก็จะคิดที่ 65%ถูกปะเอ้ยใช่ 65%ใช่ไหมแล้วก็จะคิดที่ 65%ของ 20 ก็คือเท่าไหร่ 65%พอเป็นเลขยากเลข5คิดยากกว่า 65%ของ 40 ก็คือจะเป็นประมาณ 26 คะแนนเนาะโอเค เราก็จะรู้ว่าคะแนนงานของเราเนี่ยได้ประมาณ 26 คะแนน เสร็จปุ๊บเราก็จะได้คะแนนรวมของเราเนี่ย 46 คะแนน แสดงว่าเราต้องการอีกกี่คะแนนเราถึงจะผ่าน F ก็คือเราต้องการอีก 4 บวก 3 ก็คือ 7 คะแนนเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีที่เป็นวิธีที่ว่าเราสามารถเอามาคำนวณได้นะว่าเราจะต้องผ่าน F เนี่ยเราต้องได้กี่คะแนนหรือว่าถ้าเราได้ต้องการได้เกรดที่เราต้องการเนี่ยเท่าไหร่นะสมมติเราอยากได้ B บวกไม่ใช่สมมติเราอยากได้ C บวกนะ C บวกจริงๆก็คือ 65%ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ตัด F ที่บวกขึ้นมา จริง ๆ วิธีนี้มันใช้แบบนี้ไม่ได้นะทุกคน อันนี้มันเป็นวิธีที่ผมใช้นะ บวก3ใช่ไหมก็จะเป็น 68อันจริงวิธีนี้มันเป็นวิธีที่คิดอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ได้คะแนนช่วงไหนเยอะด้วยนะ ช่วงนั้นก็จะเป็นเกณฑ์คะแนนที่อาจจะแบบ B บวกถึง C C บวกถึง B บวกช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยมันต้องแล้วแต่กราฟเลยนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีคำนวณคร่าวๆเนาะสำหรับใครที่แบบ คิดว่าแบบมีโอกาสได้เกรดนี้ไหมก็ลองใช้วิธีนี้คำนวณดูนะโอเคสมมุติว่า เราอยากได้ C บวกใช่ไหมเราได้ 65 ได้ C บวกในการอิงเกณฑ์แต่ว่าถ้าเราอิงแบบนี้ก็คือ 68 แสดงว่าเราต้องการอีกกี่คะแนนถึงกว่าจะผ่าน 68 46 กับ 68 ก็คือ 20 20 18 คะแนนเนาะ 18 คะแนน เราถึงจะได้ 68 คะแนน เราต้องการอีก 18 คะแนนเราถึงจะได้ C บวกอะไรประมาณนี้มันก็เป็นวิธีที่เรามาคำนวณแบบ คร่าวๆได้แต่ว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแล้วก็ อาจจะไม่ได้เกรดที่เราคำนวณไว้ก็ได้นะประมาณนี้โอเคอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ผมใช้ทั้งหมดนะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับน้องๆคนไหนที่ถามผมมาว่าผมเนี่ย ได้คะแนนเท่านี้เนี่ยมีโอกาส รอด F ไหมครับหรือว่าได้คะแนนเท่านี้มีโอกาสได้ B บวกไหมครับได้ C บวกไหมครับก็ผมเนี่ยสำหรับตัวผมใช้วิธีนี้ในการคำนวณนะน้องๆก็ลองใช้วิธีนี้ในการคำนวณดูก็ได้หรือว่าถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่าแล้วก็แม่นยำมากกว่าเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะไปลองศึกษาวิธีของน้องๆดูโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับในที่ IG ของผมนะจะขึ้นไปตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเพิ่มด้วยแล้วกันโอเคสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็ถามได้นะครับถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันมืดจังเพิ่งเห็นว่าแสงมืดกลางคืนแล้วบ๊ายบาย